อย่าเพิ่งรีบไปไหนดิฉันมีคลิปสุดท้าย Social Today ให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
อื ม
วันนี้ทีมงานนะคะเขาคัดสรรมาเพื่อสาวๆที่บอกว่ามันคับแค้นใจ
ครับ อาเพราะมันปิดเนาะ
ที่มีการประกาศปิดไม่ให้เสริมสวยแต่มีร้านนี้ค่ะเขาเปิดแล้วก็เขาบอกว่าเป็นมิติใหม่ของการเสริมสวยไปดูกันค่ะ
ครับ
เนี่ยคนข้างๆดิฉันเขาขำมากเลยนะ เอาไหมร้านนี้ดิฉันส่งคุณไป เอาไหมบอส บอสเธอต้องไป กลับออกมานะคะ คือเป็นมิติใหม่ของการเสริมสวยจริงๆค่ะคือเห็นแล้วคือแบบแม้แต่คนที่ไปเสริมสวยอะค่ะยังตะลึงเลยอะ โอ้โหขนาดนี้ดูคิ้ว
อืม
ไม่แน่ใจเขาเรียนแต่งหน้าจากที่ไหนนะคะ
ครับ
ดิฉันไม่ขอไปเรียนนะ <laughs> ไม่ได้ถามเพื่อจะไปเรียนนะ
ครับ
ถามไว้ค่ะจะได้เตือนคนอื่นเขา
อืม
<laughs> อ่ะแปลกดีค่ะเรื่องแบบนี้ก็มีนะจ๊ะอ่ะคลิปสนุกๆน่ารักแบบนี้เอามาฝากทุกวันหลังจบรายการปิดท้ายคุณผู้ชมได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะก่อนจากกันไปขอบคุณ
ครับ
TikTok ด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้
WeR News ข่าวในมือคุณ